สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันเป็นคลิปประจำวันที่หกนะครับผมพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้มาแนะนำ mix ยามาฮ่านะครับผม เอ็ม จี สิบ เป็น ของแท้ทางยามาฮ่านะครับผมเป็น mix เล็กนะครับผม mix เล็กกระทัดรัดนะครับ ไว้ร้องคาราโอเกะนะครับผมหรือว่าเปิดเพลงเพราะมากนะครับผมเป็นสินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใช้งานได้สี่ mono นะครับสี่ mono หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมสี่สเตอร์ สี่ mono สามสเตอร์นะครับผมสี่ mono สามสเตอร์ มีพก aux ได้หนึ่ง aux นะครับผมมีพก aux ได้หนึ่ง aux เอ็ม จี สิบ นะครับ เอ็ม จี สิบ หม้อแปลงเดิมหม้อแปลงแท้นะครับหม้อแปลงเดิมหม้อแปลงแท้ ตัว mix สภาพใหม่มากนะครับผมใหม่มาก เหมือนของใหม่นะเหมือนของใหม่มาก อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยนะมีร่องรอยนิดหน่อย แต่ว่าใหม่นะครับผมสภาพใหม่สวยนะครับสภาพสวยสภาพใหม่มาก เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับหาของแท้ไว้ใช้งานนะครับผมเปิดเพลงเพราะมากนะครับผม รุ่นนี้เสียงดีนะครับผมเสียงดีเสียงไมค์ดีนะครับเสียงไมค์ดีเปิดเพลงใสๆนะครับผมเบสแน่นๆนะครับ สำหรับพี่เพื่อนๆนะครับผมที่ชื่นชอบในแบรนด์ยามาฮ่านะครับ จากหนึ่งถึงสองมีคอมเพรสเซอร์ให้นะครับผมหนึ่งถึงสองมีคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้สามารถตัด ความถี่แปดสิบเฮิรตซ์ได้นะครับผมกัน กันกันไมค์นะครับกันไมค์พุบพับพุบพับนะครับผม แล้วก็มี ตัว ลบยี่สิบหก ดี บี นะครับผมเผื่อสัญญาณแรงไปแล้วก็กดลดได้นะครับลด ลดความดังได้นะครับผมลด ดี บี ได้นะครับ จากหนึ่งถึงสี่มีไฟ phantom ให้นะครับผมเผื่อเพื่อนๆใช้ ไว้บันทึกเสียงนะผมไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผม ตัวนี้มี มีไฟ phantom นะครับผมสี่สิบแปดโวลต์นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ กดไฟ phantom ถ้าเราใช้ไมค์ธรรมดาห้ามกดนะครับผมไม่ต้องไปกดนะครับใช้เฉพาะไมค์คอนเดนเซอร์นะครับผมไมค์ที่ใช้ไฟเลี้ยงสี่สิบแปดโวลต์นะครับ วันนี้ใช้โทรศัพท์อัดนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ทีนี้เคยลองไปลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับลองเสียงให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเสียงดีนะครับผมเสียงดีมาก วันนี้ก็ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายอัดข้างนอกนะไม่ได้อัดเข้าเครื่องไม่ได้อัดเท่าตัวเครื่องนะครับผมไม่ได้อัดตัวเครื่อง เสียงดีนะครับผมราคาตัวนี้เอาไปราคา สามพันแปดร้อย นะครับ เอาไปราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผมมีเครื่องเดียวนะครับสภาพใหม่นะครับสภาพใหม่มากเหมือนมือหนึ่งนะครับอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยแต่ว่าสภาพใหม่มาก volume volume เหมือนของใหม่เลยนะครับเหมือนของใหม่นะครับผมแต่ว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับของใหม่หมื่นกว่าบาทนะครับผมของใหม่หมื่นสองหมื่นสามนะครับ ตัวนี้ไปราคา สามพันแปดร้อย ราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม เก็บปลายทางบวกสองร้อยบาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจก็โทรเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม มีเครื่องเดียวนะครับราคานี้มีเครื่องเดียวนะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะรุ่นนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ต้องใช้เอฟเฟกต์นอกพ่วงเข้ามานะครับผมมีช่องไว้พ่วงเอฟเฟกต์นะครับผม ตัวเครื่องมีช่องไว้สำหรับพ่วงเอฟเฟกต์นะครับผมมีช่องพ่วงเอฟเฟกต์อยู่นะครับออก send นะครับออก send return นะครับผม เผื่อเพื่อนๆมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วก็ไปพ่วงใส่ได้นะครับผมใช้เอฟเฟกต์นอกเสียงหวานฉ่ำนะครับ ตัว mix ไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่ว่าทำช่องรองรับเอฟเฟกต์ไว้นะครับ เป็น เอ็ม จี สิบ นะครับเป็น เอ็ม จี สิบ เป็นของแท้นะรับประกันแท้แน่นอนนะครับรับประกันของแท้ จากทางยามาฮ่านะครับผมสินค้าคุณภาพนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ราคานี้ดีกว่าซื้อของก๊อปนะครับผม เผื่อเพื่อนๆมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วก็ไปพ่วงต่อเอฟเฟกต์ได้นะครับราคานี้ รุ่นนี้ถ้ามีเอฟเฟกต์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดพัน นะครับผม <laughs> เสียงดีมากเสียงดีมากผมใช้เปิดเพลงอยู่นะครับผม ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ใช้ปีใหม่นะครับผมขายไปก่อนนะครับผมสินค้าเข้ามาหลายอย่างอยู่ ก็เลยตัวไหนขายได้ก็ขายไปก่อนนะครับผมเผื่อเพื่อนๆสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ยามาฮ่า เสียงดีนะครับเสียงดี ต่อผ่านลำโพงนะครับต่อผ่านลำโพงใหญ่นะครับผม ต่อผ่านลำโพงใหญ่นะครับอาจจะ เสียงที่เข้ามาอาจจะไม่ไม่ใสเท่าไหร่นะครับผมเพราะไม่ได้อัดจากตัวเครื่องไม่อัดไม่ได้อัดจากตัวเครื่องนะครับผมอัดจากหน้าลำโพง อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนะครับผมแต่ว่าเสียงดีรับประกันดีแน่นอนนะครับผมรับประกันเสียงดีแน่นอนเป็นสินค้าของแท้นะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับ เสียงใสๆนะครับผมเบส หนักแน่นรุนแรงนะครับผมกลางแหลมใสๆนะครับผม สำหรับสไตล์วัยรุ่นนะครับ <laughs> วัยรุ่นชอบ เบสหนักๆนะครับผม อาจจะไม่ได้ลองให้ทุกช่องนะครับผมตัวนี้เคยเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม เคยลองไปแล้วรอบหนึ่ง สภาพใหม่แน่นอนนะครับผมราคา สามพันแปดร้อย สภาพใหม่แน่นอนนะครับผม อาจจะไม่ได้ไม่ต้องลองทุกช่องนะครับผมรับประกันสภาพใหม่นะครับ มีพี่เพื่อนๆนะครับผมสอบถามคอร์ส driver rack ของ บี เอส เอส เข้ามานะครับผม เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะผมแจ้งอีกทีหนึ่ง บี เอส เอส เป็นสามทางนะครับผมหรือว่าสามารถเล่นเป็นสองทางได้นะครับผม เล่นสามทางได้สองทางได้นะครับเป็นรุ่น เอฟ ดี เอส สามสามหก ที นะครับผม เอฟ ดี เอส สามสามหก ที นะครับผมสองทางได้สามทางได้นะครับเบสกลางแหลมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เป็นสองทางอยู่นะครับเบสแล้วก็กลางแหลมนะครับผม หรือว่าเราจะเปลี่ยนโปรแกรมเป็นสามทางแยกสามทางก็ได้นะครับ ตัวจุ๊บ ฝาจุ๊บหลุดไปอันหนึ่งนะครับผมฝาจุ๊บ จะมีฝาจุ๊บ ตัวนี้หลุดไปอันหนึ่งนะ volume แท้นะ volume แท้นะแต่ว่าจะเป็นเป็นฝาจุ๊บหลุดนะครับ หูด้านขวาจะมีรอยพับนิดนึงนะครับผมมีรอยพับนิดนึง ตอนนี้ต่อเป็นสองทางอยู่นะครับผมเบสนิ่มมากนะเบสกลางแหลมนิ่มมาก สไตล์ยุโรปนะครับผมเบสนิ่มๆกลางแหลมหนาๆนะครับผมหนาๆใสๆนะครับผม
ปากกา បងអើយមកនាងដាក់ទុំក្រក្រៃកម៉ៃអាឡៃនាងលើយ
ตัวนี้ผลิตเดี๋ยวให้ดูที่ผลิตนะครับผม สามารถเสียบปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับผมใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับสำหรับ บี เอส เอส ผลิต ยู เอส เอ นะครับผมตัวนี้ผลิต ยู เอส เอ นะครับผมผลิตอเมริกานะครับ สินค้ามาตรฐานนะครับผมผลิต ยู เอส เอ ตัวนี้เอาไปราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลดให้ห้าร้อยนะครับผมปกติขาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตัวนี้เอาไปราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับผม เก็บปลายทางบวกสามร้อยบาทนะครับผมเก็บปลายทางบวกสามร้อยบาทนะเพราะว่ายอดเป็นหมื่นนะครับผมยอดเก็บ หมื่นกว่าบาทนะครับผมยอดเก็บปลายทางสามร้อยบาทนะครับผม ตัว บี เอส เอส นะครับผมเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับผมได้ดูด้านหลังนะครับ พอดีมีพี่ถามเข้ามาในไลน์นะครับผมมี พี่ๆถามเข้ามาในไลน์ก็เลย ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ด้านหลังนะครับผมด้านหลัง ด้านหลังเข้าสองออกออกหกนะครับผมเข้าสองออกหกนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดี ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ บี เอส เอส นะครับผม เบสนิ่มมากนะครับเบสนิ่มมากนะครับผม เบสนิ่มกลางแหลมใสนะครับผมชัดนะครับผมกลางแหลมชัดมากใสมาก ราคาหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันโทษที หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับผม ดอกลำโพงเชอร์วินเวก้าเดี๋ยวลงให้พี่เขาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ดอกเชอร์วินเวก้าตัวนี้ติดมากับตู้ สิบแปด นิ้วนะครับผมติดมากับตู้สิบแปดนิ้วแกซื้อตู้มา สามหมื่น กว่าบาทนะครับผม แกซื้อตู้มา สามหมื่น กว่าบาทพอดีตู้โดนน้ำท่วมนะครับผมโดนน้ำท่วมตู้ผุนะครับผม ตู้ผุโดนน้ำท่วมก็เลย ไม่มีตู้ก็เลยเอาดอกถอดดอกมาฝากนะครับผมถอดดอกมาฝากของเชอร์วินเวก้านะครับผมขอบแดงนะครับผม รุ่นนี้ตามท้องตลาดไม่มีขายนะครับถ้ามีขายก็เป็นของก๊อปนะครับผม เชอร์วินเวก้าจะมีเฉพาะในตู้นะครับผมต้องถอดในตู้ออกมาขายนะครับถึงจะมีเป็นดอกลำโพงที่สั่งผลิตใส่ประกอบตู้นะครับผม เป็นของ ยู เอส เอ นะครับผมเป็นของ ยู เอส เอ เป็นของอเมริกานะครับผมสภาพใหม่นะครับผมสภาพใหม่ เป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมสภาพใหม่ เสียดายตู้น้ำท่วมนะครับถ้ามีตู้ด้วยแจ๋วเลยนะครับผม ตัวนี้ตู้น้ำท่วมนะครับ เป็นดอกนอกนะเป็นดอกนอกของอเมริกานะครับผมขอบแดงนะผมขอบแดงผู้โด่งดังนะครับผมของเชวินเวก้านะครับ ตู้น่าจะสามหมื่นกว่าบาทนะตู้สามหมื่นกว่าบาทตู้พังนะครับผม ก็เลยเอาดอกมาขายดอกละ ห้าพัน บาทนะครับผมดอกละ ห้าพัน บาท มีสองดอกนะดอกละ ห้าพัน บาทเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อ ลำโพงนอกเป็นลำโพงที่ไม่กินไม่กินวัตต์นะครับผมแต่ว่าให้เสียงที่จัดจ้านนะครับเบ็ด นุ่มลึกนะผมรุนแรง แต่ว่ากินกำลังแอบน้อยนะครับผมกินกำลังวัตต์น้อย กินวัตต์น้อยแต่ให้ให้ ดี บี สูงนะครับผมกินวัตต์น้อยแต่ให้ ดี บี สูง มีสองดอกนะสภาพเดียวกันทั้งสองดอกสภาพสวยเหมือนกันทั้งสองดอกนะครับ ไม่เล็กใหญ่มากไม่เล็กใหญ่มากเผื่อพี่ๆมีตู้นอกนะเอาไปใส่ได้นะครับผมของเชวินเวก้า วันนี้มาเป็นคลิปประจำวันที่หกนะครับผมพฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดนะครับผม ตัวนี้ผมเคยลองไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ลองเพิ่มนะครับแต่ว่ารับประกันของใหม่แน่นอนนะครับผมของใหม่แน่นอนสภาพใหม่นะครับผม วันนี้ก็เลยได้โอกาสลองคอร์สให้ด้วยนะครับผมลอง ลองเสียงคอร์สให้ แต่ก็ฟังพอ พอพอให้รู้ว่าดังนะ <laughs> เพราะว่าฟังละเอียดไม่ได้โทรศัพท์อัดบันทึกเสียงไม่ค่อยละเอียดนะครับผม ใช้มือถืออัดเสียงนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผมศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่งนะครับผมมีทั้งระบบโอนและก็เก็บปลายทางนะครับผมสนใจชิ้นไหนโทรสอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ